แวว แวว แวว
ทำไมเป็นแมวน้ำ
ทักทายทักทายหน่อย ไม่เป็นตัวนาค ฉันอยากกินปลา
กินปลาได้ไหม อ๋อแก้มเหมือนนี่เอง
ขอกินถั่วหน่อย
แครอทไหมกระต่าย
ไม่นี่มันเป็นหนู
อ๋อหนูเหรอ
เฮ้ยของขวัญวันเกิดเขาเขียนการ์ดมาด้วยนะ นี่ พร้อมลายเซ็นด้วย FC ค่ะพี่มิก
ผู้ชายมันทำการ์ดไม่ค่อยได้
<laughs> มืดจะเจอเลย